เรียนศาสตราจารย์ดรชูกิจ ลิมปิจำนง ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ดรกฤษดา ประภากร รองผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติ คุณจักกฤษตั้งใจตรง ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านวิศวกรรมยานยนต์ กรมการขนส่งทางบกค่ะ แล้วก็ขอสวัสดีแขกผู้มีเกียรตินะคะ แล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านที่อยู่ภายในงานนะคะ ดิฉันค่ะนางสาวเมธยาสุดใจนะคะ จากศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติ เอ็มเทค สวทช ค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่งานแถลงข่าวเปิดตัว อุปกรณ์ป้องกันด้านข้างและด้านท้าย และกิจกรรมสัมมนานะคะ ในหัวข้อ ข้อกำหนดแนวทางและกลไกสนับสนุนการผลิตอุปกรณ์ป้องกันด้านข้าง และด้านท้ายของรถที่ใช้ในการขนส่งสัตว์ หรือสิ่งของให้ได้มาตรฐานค่ะ พร้อมกับการให้คำปรึกษานะคะ เชิงเทคนิคแก่ผู้ประกอบการค่ะ ทั้งในด้านการวิจัยพัฒนา และการสนับสนุนในด้านของค่าใช้จ่ายในการจัดทำโครงการที่เกี่ยวข้องนะคะ โดยโปรแกรมสนับสนุนการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรม ไอ แท็บ สวทช ร่วมด้วยค่ะ และสำหรับกำหนดการกิจกรรมในวันนี้นะคะ ในช่วงเช้านี้ค่ะ จะเป็นพิธีการแถลงข่าวเปิดตัวผลงานวิจัยนะคะ อุปกรณ์ป้องกันด้านข้างและด้านท้ายค่ะ และเราก็จะต่อด้วยกิจกรรมสัมมนานะคะ ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเที่ยงวันนะคะ แล้วก็ช่วงบ่ายค่ะ จะเป็นการให้คำปรึกษาเชิงเทคนิคนะคะ แก่ผู้ประกอบการด้านการวิจัยพัฒนา แล้วก็ยังมีในด้านของการสนับสนุนในเรื่องของงบประมาณการจัดทำโครงการนะคะ โดยทีมงาน เอ็มเทค แล้วก็ทีมงาน ไอ แท็บ สวทช ไปจนถึง สิบห้านาฬิกาของวันนี้ด้วยค่ะ และเพื่อให้ทราบถึงภาพรวมของผลงานวิจัยนี้นะคะ เรามี วี ที อาร์ แนะนำนวัตกรรมให้ทุกท่านได้รับชมกันก่อนค่ะ ขอเชิญรับชมค่ะ
ในปัจจุบันประเทศไทยมีจำนวนผู้เสียชีวิตเฉลี่ยจากอุบัติเหตุทางถนนสูงเป็นอันดับสองของโลก ประเทศไทยเกิดอุบัติเหตุการชนกับรถบรรทุกมีจำนวนไม่น้อยกว่า หกสิบ ครั้งต่อปี
สำนักวิศวกรรมยานยนต์กรมการขนส่งทางบกได้มีแนวความคิดที่จะลดความรุนแรงของการเกิดอุบัติเหตุจากการชนรถที่ไปชนท้ายรถบรรทุกจึงได้ร่วมมือกับ เอ็มเทค สวทช ได้ทำการวิจัยพัฒนาติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันการชนด้านข้างและอุปกรณ์ป้องกันการชนด้านท้ายเพื่อพัฒนาอุปกรณ์ดังกล่าวให้ลดความรุนแรงจากการชนเกิดการสูญเสียที่ลดลง
โครงการนี้ทีมวิจัยจาก เอ็มเทค สวทช ได้เริ่มต้นจากการศึกษามาตรฐานสากลที่เกี่ยวข้องพร้อมกับลงพื้นที่เข้าพูดคุยและรับฟังความคิดเห็นของผู้ผลิตและประกอบรถบรรทุก และได้ทำการออกแบบอุปกรณ์ป้องกันด้านข้าง แอล ยู พี ดี และอุปกรณ์ป้องกันด้านท้าย อาร์ ยู พี ดี
รถประเภทเหล่านี้นะครับก็จะต้องการตัวอุปกรณ์ป้องกันในลักษณะที่แตกต่างกัน ทีมวิจัยเราใช้กระบวนการการออกแบบที่เรียกว่า morphological matrix นะครับมาแบ่งฟังก์ชันย่อยๆของการทำงานของตัวอุปกรณ์ และเลือกการออกแบบต่างๆ เข้ามาเพื่อตอบโจทย์ในแต่ละฟังก์ชัน ผลลัพธ์ที่ได้ครับก็จะเป็นแนวทางให้กับผู้ผลิตนะครับในการที่จะเลือกเปลี่ยนตัวอุปกรณ์หลักต่างๆ ตัวนี้ก็จะเป็นทางเลือกให้ผู้ผลิตสามารถเลือกให้เหมาะสมกับความสามารถที่มีอยู่เดิมในการผลิต รวมถึงการจัดหาวัสดุที่มีอยู่ในอู่หรือที่โรงงานก็ตาม
สำหรับอุปกรณ์ป้องกันด้านข้างและด้านท้ายที่ได้รับการออกแบบจากโครงการ นอกจากจะมีความแข็งแรง ขนาด รวมถึงวิธีการติดตั้ง ที่เป็นตามมาตรฐานระดับสากลแล้วนั้น ผู้ผลิตในประเทศยังสามารถเลือกแบบเชิงวิศวกรรม รวมกว่า เก้าสิบ แบบ ให้สามารถสับเปลี่ยนชิ้นส่วนหลักต่างๆได้ เพื่อเป็นทางเลือกที่หลากหลายให้แก่ผู้ผลิต เลือกนำไปใช้ได้เหมาะสมกับรถประเภทต่างๆ
นอกจากเราต้องการวิเคราะห์ให้มีความแข็งแรงตามที่เราต้องการแล้วเนี่ยนะครับจำนวนแบบที่มันมากเนี่ยนะครับมันทำให้เราไม่สามารถที่จะใช้วิธีการทดสอบอย่างเดียวได้นะครับวิธีการที่เรานำมาใช้เนี่ยก็จะเป็นวิธีการที่เรียกว่าเป็นระเบียบวิธี Finite Element นะครับในลักษณะของ Non-Linear Explicit Dynamic มันจะทำให้เราเห็นผลพฤติกรรมการเสียรูปนะครับหรือการรับแรงที่ชัดเจนนะครับมากกว่าวิธีการทั่วไปช่วยลดเวลานะครับแล้วก็ต้นทุนในการที่จะผลิตชิ้นงานไปทดสอบนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับหลังจากที่เราทำการออกแบบชิ้นงานได้แล้วเนี่ยนะครับก็ต้องมีการทดสอบประมาณ สามถึงสี่ แบบเพื่อยืนยันผลของการวิเคราะห์นะครับ
ผลสำเร็จจากโครงการวิจัยนี้ ผู้ผลิตและประกอบรถบรรทุกในประเทศ จะสามารถนำองค์ความรู้ที่ได้รับถ่ายทอดไปใช้ได้จริง ทั้งในด้านการออกแบบ การผลิตและตรวจสอบคุณภาพอุปกรณ์ป้องกันด้านข้างและด้านท้ายที่ผลิตในประเทศ โดยคาดว่าจะเกิดมูลค่าผลกระทบ ทั้งในด้านลดการนำเข้าอุปกรณ์จากต่างประเทศ และจะช่วยลดความรุนแรง ลดอัตราการบาดเจ็บและเสียชีวิตจากอุบัติเหตุการชนท้ายรถบรรทุกได้จำนวนมาก กรมการขนส่งทางบก กองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน ศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติ สวทช.
ค่ะและในลำดับถัดไปนะคะขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารนะคะกล่าวถึงบทบาทและความร่วมมือระหว่างหน่วยงานที่ได้ช่วยกันนะคะสนับสนุนให้เกิดเป็นโครงการแล้วก็กิจกรรมในวันนี้นะคะท่านแรกค่ะขอเรียนเชิญดร.กฤษดา ประภากรรองผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติ เอ็มเทค สวทช.นะคะได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของโครงการและการจัดกิจกรรมในวันนี้ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนผู้แทนอธิบดีกรมการขนส่งทางบกคุณจักริดตั้งใจตรง ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ศาสตราจารย์ดรชูกิจลิมปิจำนง ผู้แทนหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ผู้ประกอบการขนส่งและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน หนึ่งในรูปแบบของอุบัติเหตุที่พบบ่อยและมีความรุนแรงมากที่สุดคือ การที่รถบรรทุกถูกชนท้ายหรือชนท้ายจากหรือชนจากด้านข้างขณะที่จอดพักอยู่ริมทาง โดยมีจำนวนไม่น้อยกว่า หกสิบ ครั้งต่อปี และมีผู้เสียชีวิตเฉลี่ย หนึ่ง คนต่อสัปดาห์ วิธีการแก้ปัญหาที่สำคัญปัญหาที่มีประสิทธิภาพ และสามารถใช้ในและใช้ในต่างประเทศคือ การกำหนดการติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันด้านข้างและด้านท้ายของรถยนต์ หรือที่เรียกว่า Underrun Protective Device เพื่อลดความรุนแรงของอุบัติเหตุด้วยการป้องกันไม่ให้รถที่เข้ามาชนรถบรรทุกเกิดความเสียหายและมุดเข้าไปใต้ท้องรถ ซึ่งจะต้องป้องกันได้ทั้งในสถานการณ์ที่เกิดจากการชนด้านท้ายและการชนด้านข้างของรถ ในสถานการณ์ที่แตกต่างกันไป อาทิการชนด้านหน้าแบบเต็มคัน Full width frontal crash หรือการชนด้านหน้าเยื้องคัน Overlap frontal crash ในปัจจุบัน มีผู้ผลิตและผู้ประกอบรถบรรทุกในประเทศไทยหลายราย ได้เริ่มติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันด้านข้างและด้านท้ายที่เรียกว่า Lateral Protective Device แอล พี ดี และ Rear Underrun Protective Device อาร์ ยู พี ดี ตามลำดับ แต่ยังไม่แพร่หลายและไม่มีมาตรฐานด้านความแข็งแรงมารองรับ สำนักวิศวกรรมยานยนต์กรมการขนส่งทางบก โดยการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยและการใช้ถนน กปท.
จึงจัดทำโครงการศึกษาจัดเพื่อจัดทำแบบมาตรฐานของอุปกรณ์ป้องกันด้านข้างและด้านท้ายของรถยนต์ ที่ใช้ในการขนส่งสัตว์หรือสิ่งของ โดยมีศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติ เอ็มเทค สวทช เป็นที่ปรึกษาโครงการ ทำการศึกษาแนวทางการนำมาตรฐานสากลอันได้แก่ ยู เอ็น อาร์ ห้าสิบแปด และ ยู เอ็น อาร์ เจ็ดสิบสาม มาประยุกต์ใช้ในการร่างข้อกำหนดในประเทศไทย และการออกแบบอุปกรณ์ด้านข้าง แอล พี ดี และด้านท้าย อาร์ ยู พี ดี โดยคำนึงถึงปัจจัยต่างๆ ได้แก่ หนึ่ง ความแข็งแรงรองรับแรงปะทะจากการ ชนตามมาตรฐานสากล สอง วัสดุที่ใช้ผลิตสามารถหาได้ในประเทศ สาม กระบวนการผลิตที่ผู้ผลิตขนาดใหญ่และขนาดเล็กสามารถทำได้ สี่ น้ำหนักของอุปกรณ์ ห้า ต้นทุนของอุปกรณ์ที่ต่ำกว่าการนำเข้า โดยที่ผ่านมาคณะวิจัยและผู้เชี่ยวชาญจากสำนักวิศวกรรมยานยนต์กรมการขนส่งทางบก ได้มีการรับฟังและแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ในด้านขีดความสามารถในการผลิตประเด็นอุปสรรคปัญหาจากประสบการณ์ของผู้ผู้ใช้รถบรรทุกในประเทศ ผู้ผลิตและ ประกอบรถบรรทุกมาโดยตลอด และได้จัดทำแนวทางเอกสารสำหรับผู้ผลิตและประกอบรถบรรทุกในประเทศไทยได้แก่ แบบเชิงวิศวกรรมของอุปกรณ์ด้านข้าง แอล พี ดี และด้านท้าย อาร์ ยู พี ดี เพื่อเป็นแบบสำหรับการผลิตที่ใช้วัสดุในประเทศ และต้นทุนที่ต่ำกว่าการนำเข้ารวมกว่า เก้าสิบแปด บรรจุในเว็บไซต์ฐานข้อมูลแบบเชิงวิศวกรรมสำหรับการผลิตและประกอบ รวมถึงซึ่งประชาชนทั่วไปสามารถเข้าถึงแบบเชิงวิศวกรรมสำหรับรถบรรทุกลักษณะต่างๆ จัดเตรียมเครื่องมือได้แก่แท่นทดสอบอุปกรณ์ป้องกันด้านข้าง แอล พี ดี และด้านท้าย อาร์ ยู พี ดี ที่อ้างอิงมาตรฐาน ยู เอ็น อาร์ เจ็ดสิบสาม และ ยู เอ็น อาร์ ห้าสิบแปด ตามลำดับ แผนงานต่อจากนี้ คณะวิจัยของ เอ็มเทค สวทช จะถ่ายทอดองค์ความรู้ในการออกแบบการผลิตและรวมถึงแนวทางการตรวจสอบให้แก่ผู้ผลิตและผู้ประกอบในการในประเทศไทย จึงได้กำหนดให้มีการประชุมสัมมนาในวันนี้ เพื่อเตรียมความพร้อมผู้ผลิตรถบรรทุกเพื่อยกระดับความปลอดภัยของรถที่ใช้ในการขนส่งสัตว์หรือสิ่งของด้วยอุปกรณ์ป้องกันด้านข้างและด้านท้าย โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมร่วมสัมมนาเป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนและผู้และประกอบรถบรรทุกทั่วประเทศ โดยคาดว่าระยะยาวจะเกิดมูลค่าผลกระทบทั้งในด้านลด การนำเข้าอุปกรณ์จากต่างประเทศ และช่วยลดความรุนแรงลดอัตราการบาดเจ็บและเสียชีวิตจากอุบัติเหตุการชนท้ายรถบรรทุกจำนวนมาก บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว เพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้เข้าร่วมสัมมนากระผมจึงขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาท่านผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนา วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ กรุณาให้เกียรติและกล่าวเปิดสัมมนาต่อไปขอกราบเรียนเชิญด้วย
ค่ะขอขอบคุณนะคะดรกฤษดา ประภากร รองผู้อำนวยการ เอ็มเทค สวทช ค่ะ